สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็มา พบพ้อกันเช่นเคยแล้วกันนะครับกับผมเสี่ยแท็จอห์นเดียร์อุบลแล้วกันนะครับวันนี้ก็สิมาสรุปโปรโมชั่นนะครับของตัว 5040D นะครับว่ามีโปรโมชั่นใดแน่ส่งท้ายปีนี้แล้วกันนะครับสิมา สรุปให้ฟังนะครับนะว่าโปรโมชั่นเป็นอย่างไรแน่มีจักแบบนะครับ เริ่มจาก โปรโมชั่นแรกเลยนะครับโปรโมชั่นตัวแรกนะครับเป็นโปรซอยดาวนะครับเป็นโปรโมชั่นที่ทางเรื่องใช้เฮ้านี่ซอยดาวพิเศษนะครับคุณลูกค้านะครับสำหรับผู้ใดสนใจโปรนี้นะครับก็สิ รับรถ อยู่ถึกแน่นะครับใส่ใจใส่เงินรับรถอยู่ถึกแน่นะครับประมาณ 50,000นะครับประมาณ 50,000สำหรับเงินรับรถของโปรซอยดาวนะครับก็สิ รับรถไปใช้งานได้คือกันละกันนะครับส่วนโปรที่2นะครับโปรที่2จะเป็นโปรของแถม2อย่างนะครับแถมใบมีดนะครับแล้วก็ใบผานนะครับแถม2อย่างใบมีดกับผานนะครับ ผานนี้เลือกได้เลยนะครับว่าคุณลูกค้าอยากได้แบบใดนะครับผาน3ผาน5ผาน6นะครับตามหน้างานที่ต้องการเอาไปใส่เลยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังพิเศษอีกนะครับสำหรับโปรแถม2นี่นะครับก็ยังเป็น พิเศษราคาเดิมอีกด้วยนะครับ แถม2ราคาเดิมแล้วกันนะครับโปรตัวที่2แล้วกันนะครับแถม2ราคาเดิมพร้อมอุปกรณ์ใบมีดผานนะครับให้ฟรีๆเลยบ่ได้คิดเงินนะครับซื้อแค่ตัวรถนะครับราคาเดิม 650,000 บาทนะครับสำหรับโปรนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าโปรที่3นะครับโปรที่3จะเป็น โปรแถม3นะครับโปรนี้ก็จะเป็น แถมอุปกรณ์ฟรีๆคือกันนะครับให้กับ ลูกค้านะครับได้ใช้งานกันถึง3อย่างนะครับเป็นใบมีดนะครับผานแล้วก็โรตารี่นะครับตัวนี้โรตารี่ตัวที่3ที่แถมให้นี้ จะเป็นแบบเฟืองอย่างดีเลยแล้วกันนะครับส่วนตัวผานก็ยังเลือกได้คือเก่าว่าจะเป็นผาน3ผาน5หรือผาน6นะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นตัวรถราคาใหม่ละกันนะครับราคาใหม่แถม3นะครับใบมีดผานแล้วก็โรตารี่แบบเฟืองนะครับ นะฮะสรุปง่ายๆก็คือ ราคาใหม่เฮาแถมให้3อย่างนะครับส่วนราคาเก่า เฮาแถมให้2อย่างนะครับราคาเก่าพิเศษแถม2นะครับราคาใหม่ตัวรถราคาใหม่เราแถมให้3อย่างไปเลยละกันนะครับแล้วก็โปรซอยดาวนะครับมีอยู่หลักๆตอนนี้คือ3โปรโมชั่นนะครับสำหรับ 5040D นะครับจากทางเรื่องชัยแทรกเตอร์จอห์นเดียร์อุบลของเฮานะครับลูกค้าสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับโปรส่งท้ายปีนะครับพิเศษท้าให้ลองเลยแล้วกันนะครับนะฮะ โปรส่งท้ายปีนะครับหมดเขตอยู่วันที่ 25 นะครับ 25 ธันวาคม 2566 นี้นะครับฝากจับจองเข้ามาได้นะครับโปรดีๆแบบนี้นะครับอยากให้พี่น้อง จับจองให้ท่านกันนะครับโปรดีๆจากทางเรื่องใช่แล้วกันนะครับโปรคุ้มแห้งนะครับเลือกได้เลย มักโปรซอยดาวมักโปรแถม2หรือโปรแถม3นะครับเดี๋ยวทางเรื่องใส่เฮาจัดให้แล้วกันนะครับ หรืออยากโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับโทรมา หาผมได้นะครับเซลแทจอห์นเดียอุบลนะครับที่เบอร์โทร 0947958572 นะครับหรือจะ add ID ไลน์มาแล้วกันนะครับ 0947958572 เป็น ID นะครับนะฮะ แล้วก็ก่อนจากลากันไปนะครับฝากไว้นำนะครับสำหรับช่องทาง ว่าสิเป็นแฟนเพจหรือ YouTube นะครับเซลแทจอห์นเดียอุบลนะครับซื้อได้กันเลยนะครับทั้ง Facebook แฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับไว้ติดตามโปรโมชั่นดีๆแล้วกันเนาะนะครับโปรโมชั่นใหม่ๆมาผมจะสิอัปเดตให้ฟังนะครับโปรโมชั่นดีๆคุ้มๆนะฮะมาแรงแบบนี้ส่งท้ายปีนี้ผมจะมาอัปเดตให้ฟังกันแล้วกันจะได้บ่พลาดกันนะครับโปรโมชั่นดีๆจากทางเรื่องใช่นะครับ นะฮะถ้าซื้อรถไถก็ทางเฮาเรื่องใช้แทรกเตอร์นี่คุ้มแน่นอนนะครับบ่ว่าจะเป็นโปรโมชั่น บ่ว่าสิเป็นราคานะครับบ่ว่าสิเป็นบริการต่างๆคุ้มแน่นอนนะครับซื้อกับเรื่องชัยซื้อรถไถกับเรื่องชัยเรานะครับคุ้มแน่นอนนะครับนะฮะ ฝากไว้นำแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะมาอัปเดตใหม่แล้วกันครับขอบคุณครับ